ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าตอนนี้
โอ้โห ลมแรงมาก มาจับไข่มาจับไข่กระทิง เขาบอกว่า ถ้าจับแล้วอ่ะ จะรวย เราก็ต้องจับ Morning สวัสดีค่ะ พูดเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในคอนโด ตอนนี้เราก็กำลังรอลูกนะคะ ขนาดอยู่ในห้องนะ เดินนะ คนห้องข้างล่างก็จะเคาะกระทุ้งกระทุ้งเหมือนแบบเสียงดัง จะเคาะไปทำไมมันก็ไม่ได้เสียงดังอะไรมาก แต่ว่าก็พยายามไม่โกรธกันนะคะ ถ้าอยู่ที่นี่ เราไม่โกรธกับใครหรอก แต่คนอื่นอะ อะไรก็ไม่รู้นิดนึงก็ไม่ได้ นี่เราอยู่ห้องนี้เดี๋ยวกลับห้องให้ดู ตื่นอันนี้เราอยู่ห้องชั้นห้าเบอร์ห้า อันนี้ลิฟต์กดลง พร้อม
วันนี้แต่งตัวแบบสีฟ้า
ลูกก็ทาตาให้สีฟ้าด้วย ตอนนี้เราก็จะหาข้าวกินก่อนนะคะ
หนาวชิบหายเลย
ดีนะวันนี้ไม่ใส่ขาสั้นเลย เกือบแล้วตอนแรก
เสร็จแล้วก็ลง subway เลย
Yeah, but in combo set. You want a soda? You want a soda? Soda. And number four, but only for men. Anything else? So it's number three and number four, right?
โอ้โหมันหอมมาก อันนี้หันตามแม่ โอ้โหมันอร่อยมาก เออจะอร่อยปะ
อ๋อแม่มีเป็นซอยด้วยค่ะ
โอ้โห ไปถึงนู่นเลยอะ เยอะมาก ถ้าแบบนี้ในนี้ก็ต้องมีห้องน้ำสิคะ เพราะไปที่ไหนส่วนใหญ่จะไม่มีห้องน้ำเลย เราต้องอั้นฉี่ไปตลอดเลยจนถึงจบทริปอะ
อุ้ยมี Pop Mart ด้วยแม่ลาบูบู
เอ้ย เข้าไปดูไหม
ไปไหม
โอเค ไม่ทำไมมี
ถ้าเกิดเสียตังค์
ไม่เสียหรอก
ถ่ายประมาณให้หน่อย
ปกมันตามเพจ
คนชอบอนอเออดี สับเวย์อยู่ตรงนี้เข้าห้างเลย
แต่เนี้ย ซับเวย์มัน
ตอนนี้เราก็ออกมาเดินด้านข้างนะคะ อากาศหนาวมากแล้วก็ลมแรง ด้านข้างๆก็จะขายอาหาร คนก็จะเยอะแยะซื้อไปก็กินไป แต่เวลาเราจะกินอะไรก็ต้องคำนวณนิดนึง เพราะว่าบางอย่างก็คูณออกมาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ลมแรงมากได้ยินเสียงไหมคะ สักพักฝนก็ตก แล้วทุกคนก็วิ่งกูกันเข้าห้างไปหลบฝนค่ะ ฝนตกก็เลยเข้ามาหลบฝน ต่างคนต่างเข้ามาหลบฝนกัน ตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะ พยากรณ์บอกว่าฝนหยุดบ่ายสองก็หยุดจริงๆ ไหน
เป็นพิซซ่าแบบกลม
โอเค กินอีกแล้ว กินทั้งวัน อันไหนอ่ะ เขาแตะได้ป่ะ เท่าไหร่
ๆสามร้อย
ฮะ สามร้อยบาท โอ้ my god สามร้อยบาท กี่ลูกยะ โอ้โห ลม แรงมาก
ไม่มีใครเปิดแบบใช่ไหมต้องเป็นอีกแล้วใช่ไหมเป็นอีกแล้วใช่ไหม
ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
แม่ค่ะแม่เปิดก่อน
ยินดีค่ะ อยากรู้ว่าทำไมถึงสามร้อย นี่นะคะ ขนม สามร้อยบาท สามร้อยบาท โอ้โห โคตรกำไรดีเลย แป้งทั้งนั้นเลย อ๋อเขาถ่ายนกอะโบนี่เขาถ่ายด้านนี้เปล่า หนูเขาถ่ายตรงนี้ อันนี้ที่ตั้งของตึก World Trade Center นะคะ ที่โดนเครื่องบินชน เกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อกี้ตรงนั้นตึกหนึ่ง อันนี้อีกตึกหนึ่ง
ดอลลาร์
โบข้างบนมะพร้าว มะพร้าวส้ม อันนี้กีวีก็มี
เฮ้ยมะพร้าวของเขาไม่เหมือนที่บ้านเราเลยอ่ะ
จะเอาไหน
เอาอันนี้ดีกว่า
สิบเอ็ดบาท
อันนี้ดีสุดแล้ว
วางเงา ข้างล่าง คือเขาสกิลชัว
โอ้โห New Yorker
เปล่าค่ะแคชเชียร์เก่า
อ่ะ
นี่แบ็ค เฮ้ยมันจะคิดตังค์ว่า
Pad to complete transaction.
แค่
Thank you for shopping at Whole Foods Market.
ตอนนี้เรามายืนเข้าแถว มาจับไข่กระทิง เขาบอกว่าถ้าจับแล้วอ่ะจะรวย เราก็ต้องจับ เดี๋ยวมาดูตอนเราจับไข่นะฮะ ไข่กระทิง หนาว หนาวมาก
หนึ่งสองสาม
เสร็จจากถ่ายรูปกระทิงนะคะ เราก็ไปเดินบนสวนสาธารณะลอยฟ้าของนิวยอร์กนะคะ สวยมากเนี่ยดูสิเดินอยู่บนนั้นน่ะแบบด้านซ้ายด้านขวาคือสวยไปหมดเลย จนเราลืมถ่ายคลิปวิดีโอมัวแต่ถ่ายรูปภาพ สวนสาธารณะลอยฟ้านี้เคยเป็นทางรถไฟเก่าของนิวยอร์กนะคะ แล้วเขาเลิกใช้แล้ว ปัจจุบันเขาก็เลยเอามาทำเป็นสวนสาธารณะซะเลย ให้คนได้เดินผ่านชมวิวทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะ เดินจากตรงนี้ไปก็จะทะลุไปตึกเวสเซลได้นะคะ แล้วเราก็ไปถ่ายรูปที่ตึกเวสเซลกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตึกเวสเซลแล้วทุกคน ตึกเวสเซลจะสูงเท่าประมาณอาคาร สิบหก ชั้นนะ รูปทรงก็จะเป็นรังผึ้ง รู้สึกอิจฉาคนที่เคยได้ขึ้นไปจัง เมื่อก่อนเขาให้ขึ้นไปดูแหละ แต่ว่าก็มีคนขึ้นไปแล้วก็ฆ่าตัวตาย ตอนหลังเขาก็เลยปิดเป็นการถาวร เราก็เลยได้เดินดูรอบๆเอานะคะ ก็สวยค่ะ ตอนนี้เราจะไปตลาดเชลซี คนเยอะมาก รีบเดินไป subway เราต้องรีบเพราะว่าเวลาที่เราเดินทางบางเส้นทางไม่ได้ว่าต่อเดียวถึงอ่ะ มันจะต้องไปสลับสาย เราอยู่ที่นิวยอร์กเราใช้รถไฟเป็นหลักนะ เราก็จะดู map ประกอบวันมาแรกๆก็งงนิดนึง แต่ลูกๆเก่ง เราก็เลยคล่องละ พออยู่ๆไปเราก็เริ่มคล่องขึ้นลงสลับสายอะไรก็เริ่มคล่อง แล้วก็คิดว่ามันสะดวกดีนะในการใช้รถไฟ subway ของนิวยอร์กอะเรามาเปลี่ยนสายนะคะ
สายเออัพทาว
ถึงตลาดเชลซีมาร์เก็ตแล้ว มันเป็นห้างเหรอ
นึกว่าเป็นตลาดจริงๆมันชื่อ
เออ
market ทำไมอ่ะ อันนี้อันละเจ็ด
โห ยี่สิบห้าเลยเหรอ อันนี้สามสิบแปด
ช็อกโกแลตเอาเรื่องมาก
เออ ทำไมราคาสูงจัง นี้สิบหก โอ้ยซื้อไม่ไหว
น่ากินมาก คือพิซซ่าน่ากินทุกร้านเลยอ่ะ
เอาปะล่ะชิ้นหนึ่ง
อุ้ย noodle ก็น่ากิน พี่แต้งกินปะแต่มันมีแค่สองที่อ่ะ
มานั่งเลยแล้วเดี๋ยวก็มีคนลุกมาได้แล้วอาหารของเรา อร่อยไหม
อืม
เนาะ
อืม อร่อยมากมากแบบมากมากแบบ
หลังจากเราอิ่มแล้วเราก็เดินเล่นอยู่ข้างในนะคะ ก็จะมีขายของหลายอย่างเลยทั้งเสื้อผ้า ร้านอาหาร ร้านขนม ผลไม้ แม้กระทั่งไวน์ก็มีนะ เราก็เดินเล่นไปเรื่อยเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ ลงข้างล่างบ้าง เดินไปเรื่อยสักพักเราก็ต้องกลับบ้านแล้ว เพราะเดี๋ยวดึก นี่ขายอะไรอ่ะ
ขนมไปดูไหมขนมเค้ก
อะไรอ่ะอินเดีย เดี๋ยวจะกินไม่เป็น <laughs>
เดี๋ยวจะกินไม่เป็นไม่ใช่หรอ แม่อยากกินอะไร
ได้หมดเลย
อ่าอาร์ติส Thank you. Thank you. Bye.
แม่เปิดก่อนเนาะเอาโบจะถ่ายรูปอ่ะ
รู้ได้ไง
ให้พี่ถ่าย เขาจะถ่ายรูปกินไอติม เดี๋ยวมันเสียทรงถ้าแม่กินไปอ่ะ
แต่เพิ่งต่อยค่ะเขาขอลูกเขาขอสองลูก
<laughs> มึงต่อยเขา รอลืม เรากำลังกลับบ้านแล้ว วันนี้พอแค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปที่อื่นต่อ หนาวมาก เข้าบ้านหนาวมาก หนาวจะกินไอติม